แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สมเด็จย่าของปวงชนชาวไทย เนื่องในโอกาสวันพยาบาลแห่งชาติ วันทันตสาธารณสุข และวันสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ปวงชนชาวไทย น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงมีบทบาทสำคัญในการเลี้ยงดูและอบรมพระราชโอรสและพระราชธิดาทั้งสามพระองค์ ด้วยความรัก ความใส่ใจ ความมีวินัย และความเข้มงวดในหลักคุณธรรม แม้ว่าพระองค์จะทรงเป็นพระมารดาของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ทว่าการเลี้ยงดูของพระองค์นั้นเรียบง่าย และเป็นไปตามหลักการใช้ชีวิตอย่างสมถะด้วยพระองค์เอง โดยใช้หลักความประหยัด อดออม ไม่ฟุ่มเฟือย และรู้จักการให้ พระองค์ทรงมุ่งมั่นให้ทุกพระองค์เป็นบุคคลที่มีคุณภาพและเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ ซึ่งได้กลายเป็นรากฐานสำคัญในการปกครองประเทศต่อมา ทรงมีวิธีการเลี้ยงดูที่มีทั้งความปราดเปรื่อง หลักแหลม และเป้าหมายชัดเจน พระองค์ทรงเขียนถึงพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าไว้ว่า ลูกของหม่อมฉัน หม่อมฉันรักอย่างดวงใจ และหม่อมฉันมีความตั้งใจอยู่เสมอ ที่จะนำให้ลูกไปในทางที่ถูกที่ดี สำหรับจะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง ญาติ และบ้านเมือง ตัวของหม่อมฉันเองทำประโยชน์อะไรให้บ้านเมืองไม่ได้มาก แต่ถ้าได้ช่วยลูกๆ ให้ได้รับการอบรมและเล่าเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้แล้ว หม่อมฉันก็จะรู้สึกอิ่มใจเหมือนกัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทรงเป็นพระราชนัดดา ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระองค์ทรงเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยการปลูกฝังจากครอบครัวราชวงศ์จักรี ซึ่งให้ความสำคัญกับการศึกษาและการพัฒนาในทุกด้าน ทรงมีบทบาทสำคัญในการปลูกฝังคุณธรรมและความเป็นผู้นำให้แก่พระราชนัดดา ทรงสอนให้พระองค์ดำเนินชีวิตอย่างมีวินัยและพึ่งพาตนเอง ในวัยเยาว์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงได้รับการอบรมอย่างใกล้ชิดจากสมเด็จย่า พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ปลูกฝังให้รู้จักการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย มีความรับผิดชอบ และรู้จักดูแลผู้อื่น ความเมตตาและการเสียสละที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงแสดงออกในพระราชกรณียกิจต่างๆ ยังเป็นแบบอย่างที่สำคัญให้ทรงสืบทอดแนวทางการทำงานเพื่อประชาชนเช่นเดียวกับสมเด็จย่า และยังทรงสานต่อพระราชปณิธานในการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะในด้านการศึกษา การสาธารณสุข และการพัฒนาที่ยั่งยืน สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน ผู้ทรงเป็นแบบอย่างที่ประชาชนชาวไทยให้ความเคารพเทิดทูนในฐานะแม่ของแผ่นดิน ด้วยพระราชปณิธานที่มั่นคงในการดูแลและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน พระองค์ทรงเป็นผู้ริเริ่มโครงการ โดยเฉพาะในด้านการแพทย์ การพยาบาล การสาธารณสุข ทันตสาธารณสุข และการสังคมสงเคราะห์ หัวใจสำคัญของการดูแลสุขภาพประชาชนในชนบทห่างไกล หนึ่งในพระราชกรณียกิจที่สำคัญ คือการก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือ ผอสว ที่มีบทบาทในการให้บริการทางการแพทย์ ทันตกรรม และการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนในพื้นที่ธุรกันดาร ผู้ที่เข้าถึงการรักษาได้ยาก ได้รับโอกาสช่วยบรรเทาความทุกข์ยากจากการขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์ การรำลึกถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในวันนี้ เป็นการยกย่องและสรรเสริญถึงคุณูปการอันล้นพ้นที่พระองค์ทรงมีต่อระบบสุขภาพของประเทศไทย ตลอดจนการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนในสังคม พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างของความเมตตา กรุณา และการเสียสละอันยิ่งใหญ่ที่ประชาชนไทย และบุคลากรด้านพยาบาล ทันตสาธารณสุข และสังคมสงเคราะห์ ยึดถือเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ในโอกาสสำคัญนี้ ปวงชนชาวไทย ขอแสดงความน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และพระวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมอบให้แก่ประชาชนชาวไทยตราบจนทุกวันนี้ ทรงเป็นร่มโพร่มไทรแห่งการดูแลสุขภาพและการพัฒนาสังคมอย่างแท้จริง ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์ในฐานะ พระมารดาแห่งการพยาบาลและการสาธารณสุขไทย
เมตตา ไม่ว่ายาวนานแค่ไหน ด้วยหัวใจ ด้วยความรักที่เสียสละเรื่อยมา ด้วยน้ำพระทัยแม่ฟ้า ที่ล้ำค่าและยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ พร้อมทุ่มเทด้วยความเมตตา ไม่ว่ายาวนานแค่ไหน ด้วยหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยความรัก